ค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ เป็นข้อนี้นะคะ นักเรียนคนหนึ่งค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับสายตา เห็นสิ่งต่างๆไม่ชัดเจน จึงไปพบจักษุแพทย์ คุณหมออธิบายว่าแสงผ่านกระจกตาและเลนตาทำให้แสงมีการหักเหมาก ส่งผลทำให้แสงตกก่อนถึงจอรับภาพนะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะเรียกว่าเป็นส่วนของจอรับภาพหรือว่าที่เราเรียกว่าเรตินานะคะ ภาพที่ของนักเรียนคนนี้ค่ะ เขาจะตกก่อนถึงเรตินานะคะ ก็คือถึงก่อนถึงจอรับภาพอะค่ะ ทีนี้ในกรณีนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของบุคคลที่มีสายตาสั้นนะคะ ถ้าตกก่อนถึงเรตินาค่ะจะเป็นกรณีมีความผิดปกติค่ะ ก็คือสายตาสั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตกในระยะที่เลยเรตินาไปอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นสายตายาวนะคะ จากกรณีดังกล่าวมีผลอย่างไรต่อสายตาของนักเรียน และถ้าต้องใส่แว่นจะต้องใช้เลนส์ชนิดใดเพื่อมาทำแว่นนะคะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าตกก่อนถึงเรตินานะคะ ก็คือเป็นสายตาสั้นนะคะ เราก็มาดูว่าในนี้มีอันไหนบ้างนะคะ ตัวที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือข้อ 1 กับข้อ 3 นี่ตัดออกเลยนะคะ จะเหลือข้อ 2 กับข้อ 4 นะคะเป็นสายตาสั้นนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูว่ามีการแก้ไขปัญหาค่ะ เราจะใช้เป็น เลนส์ชนิดใดนะคะ เพื่อมาทำแว่นตานะคะ เลนส์นะคะก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะที่เรารู้จักนะคะ ก็จะมีในส่วนของเลนส์นูนกับเลนส์เว้านะคะ เลนส์นูนนะคะ เลนส์นูนนะคะก็ เลนส์นูนคุณสมบัติก็คือจะเกิดการรวมแสงนะคะ รวมแสงนะคะ ส่วนเลนส์เว้าค่ะ ก็จะเกิดการกระจายแสงนะคะ เกิดการกระจายแสงนะคะทำให้วัตถุนะคะมันสามารถกระจายมาตกตรงที่เรตินาพอดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กหญิงคนนี้นะคะ หรือว่านักเรียนคนนี้ค่ะจะเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็น เลนส์เว้าค่ะ เป็นสายตาสั้นนะคะ แล้วก็เลือกใช้เป็นเลนส์เว้า ดังนั้นตอบข้อที่ 4 ค่ะ